ปีหน้าได้แต่งเลยนะอ่ามาอยู่ข้างหน้าอยู่คนแรกเลยอ่าตอนนี้ให้น้องจูนครับอวยพรให้คู่บ่าวสาว
ก็ ขอให้อ่าบ่าวสาวมีความสุข ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะ
อ่า น้องไมายอวยพรให้น้องจูน ได้เป็นเจ้าสาวเหมือนน้องไมาย
ขอให้ได้แต่งงานเร็วๆ มีมีคนมาขอไวๆนะคะ
อ่ะเจ้าบ่าวอวยพรหน่อย
ก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่เหมือนกับคู่ของเราครับ
อ่าครับอ่าครับถ่ายรูปก่อนลงครับ ถ่ายรูปก่อนลงครับ อ่า เชิญน้องจูนสาวน้อยผู้โชคดีพักผ่อนครับปรบมือให้น้องจูนครับ เอาละครับพิธีการเสร็จแล้วต่อไป อยากเห็นภาพประทับใจไหม อยากเห็นอะไรเมื่อเช้าหอมแก้ม ตอนเที่ยงนี้เรียกอะไร อยากเห็นอะไรไหน อะไรนะ ต้องถามก่อน เพื่อนขอจุ๊บเลยได้ไหม อ่าใครอยากเห็นตบมือหน่อย ตกลงแล้วได้ไหม อ่ะ ได้เหรอเออ เปลี่ยนใจ อ๋อได้แต่ว่าไม่ใช่ไม่เปลี่ยนเป็นจุ๊บหน้าผาก อ่าช่างภาพเตรียมตัว หนึ่งสองสามเออ ขอมือไม้หน่อย กอดหน่อยกอดหน่อยอ่ะหนึ่งสองสาม เออ อ่าครับปรบมือครั้งหนึ่งครับ ผู้บ่าวสาวครับก่อนลง ขอบคุณแขกอย่างเป็นทางการครับ
ก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านที่มาร่วมงานภายในวันนี้ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่มาเป็นแขกครับขอบคุณครับ
ฟังเสียงหวานๆของเจ้าสาว
ค่ะก็ขอขอบคุณแขกที่ให้เกียรติมางานวันนี้นะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
อ่าปรบมือให้คู่บ่าวสาวครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ งานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวตั้งแต่เช้านะถึงเลี้ยงฉลองเสร็จเรียบร้อยนะครับสำเร็จสมบูรณ์เรียบร้อยลุล่วงราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับผมขอเป็นตัวแทนของทีมงาน organize ของสโมสรตำรวจน้ำนัมเบอร์ไนน์นะครับขออวยพรให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขในชีวิตสมรสตลอดไปครับขอให้สมบูรณ์ด้วยพรหกประการอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติขอให้มีทายาทเป็นอภิชาตบุตรครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ครับ เชิญคู่บ่าวสาวถ่ายภาพทักทายแขกข้างล่างได้เลยครับ
นะครับ ตรงนี้นะครับนับหนึ่งสองสามอีกทีนะหนึ่งสองสาม
คุณแม่ครับขอกดไลค์หน่อยทุกท่านกดไลค์หน่อยขอเฮลูกหนึ่งหนึ่งสองสาม อ่า ปูครับปูครับกดไลค์ครับ
เอาละครับนับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับ อีกทีนะ โอเคหนึ่งสองสามกล้องใหญ่ครับ จ้าโอเคนับหนึ่งสองสาม
ปูครับขอเฮเลยหนึ่งสองสาม
ไปเตรียมตัว
อ่าคุณพ่อครับกดไลค์ครับคุณแม่กดไลค์หน่อย เอาเฮเลยหนึ่งสองสามเฮ้ อ่าขอไปยังครับขอไปยังพร้อมนะอ่าพร้อมมองกล้องหลัก
เอาเลยนะจ๊ะนับ
อ่ะกดไลค์กดไลค์ ครับ I love you อ่ะ mini heart mini heart อ้าวขอเฮเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม